สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้พุธแล้วนะคะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้หลายคนบอกว่าอยากจะไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเพิ่มเติมภายในบ้าน งานบ้านและสวนเป็นอีกหนึ่งงานที่รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ มีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนเลย แล้ววันนี้กลางสัปดาห์เจอเราสองคนนะ
อืม สิบเอ็ดโมงครึ่งเจอกันฮะ
มาเจอกันได้เลยนะคะ ทั้ง section ในเรื่องของการพาเดินต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆนะ มีการเสวนาพูดคุยกับกูรูด้านของอาหารด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะไปนะคะ ภายในงานบ้านและสวน Living Festival สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้
อืมพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมกับรายการดีๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
อ่า
เรามีนัดอะไรกันหรือเปล่าวันนี้
แหมคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง
ค่ะพร้อมกันหรือยังคะกับคนละครึ่งวันแรกนะคะวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus แล้วนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาเตรียมพร้อมกันก่อนว่าเราสามารถเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์ที่อยู่ภายในแอปของคนละครึ่งได้ไหม
อืม
เออซึ่ง wallet ตรงนี้เนี่ยจะมีหลากหลายวิธีในการเติมเลยนะคุณผู้ชมเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนก่อนที่หกโมงเช้านี้จะสามารถเริ่มใช้งานได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายคนบน
มีคนอยู่ข้างบนอีกต่างหากนะคะ
อืม
เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ามีคุณพ่อคนหนึ่งลูกสาวเขาป่วยค่ะตัวจิ๋วเลยแค่สามขวบหลังจากนั้นเนี่ยพาไปพบแพทย์แต่ปรากฏว่าในระหว่าง
อองฟอง ส่งมอบความรักของแม่เพื่อลูกน้อยมากว่า สี่สิบ ปี ความรักที่ถูกถ่ายทอดสู่ผลิตภัณฑ์อย่างใส่ใจ เพื่อช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแม่และลูกน้อย อองฟอง รักลูกของคุณ รักโลกของเรา
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
เบอร์ดี้คาเฟ่เปิดความอร่อย
สกัดแบบ Double Extraction
ชั้นหนึ่งเก็บความหอม ชั้นสองเก็บความเข้ม เบอร์ดี้คาเฟ่กาแฟคุณภาพพร้อมเสิร์ฟ
และใหม่ Black Yuzu
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
น้ำโดนตัด ไม่เป็นไร ไฟยังมี ให้มันดับไปเลยชีวิตเนี่ย
ยัง ลดดอกเบี้ยจาก ยี่สิบสี่ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
สว่างแล้ว ไปจ่ายค่าไฟก่อน
ที่เงินติดล้อถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ใหม่กระต่ายบินโททรอล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรอลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดในหนึ่งชั่วโมง
สมัครเลย
หกโมงเช้าพอดีค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้จะนับเป็นวันที่สองนะคะที่พสกนิกรทั่วล่าจากทุกสารทิศจะเดินทางมาร่วมกันแสดงความอาลัยต่อหน้าพระบรมศพของพระพันปีหลวงค่ะ ส่วนงานเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่มีการพูดถึงกันว่าการจัดเทศกาลยี่เป็งดอกไม้นานาที่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วมีสีสันสวยงามแต่ว่ามีการพ่นสเปรย์สีดำลงไปทับเพราะว่าต้องการที่จะปรับให้เป็นช่วงของการแสดงความไว้อาลัยล่าสุดนะคะดอกไม้ที่ว่าพวกนี้มีการรื้อถอนออกแล้วค่ะ คงยืนยันว่าจะมีการติดตั้งให้ทันกับงานแต่ว่าจะมีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งใหม่ให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังมีข่าวสารอีกหลายประเด็นนะคะที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าช่วงนี้ไปดูแลสุขภาพกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับพี่อูครับ
ตรวจสอบความเสียหายหลังจากควบคุมไฟได้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม ทองเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ราคา
โอ้ร่วงแรงมากเลยค่ะช่วงสองสามวันนี้
อืม ตกลงมาแล้วนะพี่กิ้ง
แต่ต่อให้ตกลงมาก็ราคาสูงมาก
ก็ก็ยัง
ก็ยังหกหมื่น
อยู่ดี
เกินหกหมื่นอยู่ดี
ต้นๆหกหมื่นหนึ่ง
อ๋อก็ยังราคาสูงมากนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ในพื้นที่ของจังหวัดระยองค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งตีเนียนทำทีเข้าไปว่าจะซื้อทอง
อืม
ไหนมีการวิดีโอคอลถามภรรยาที่บ้านว่าจะเอาแบบไหนจะเอายังไงสุดท้ายรวบทองแล้วหนีไปเลยค่ะ
จากจังหวัดระยองค่ะมาต่อกันที่จังหวัดชลบุรีคุณพ่อเนี่ยปวดหัวใจเลยนะคะเมื่อพาลูกวัยสามขวบไปหาคุณหมอด้วยอาการเป็นไข้สูงค่ะแต่สิ่งที่คุณหมอคลินิกนี้ทำเนี่ยทำคุณพ่องงเลยเอาผ้าวางน้ำร้อนราดหน้าอกลูกจนเป็นแผลผุพองแบบนี้คุณพ่อไม่รู้จะพึ่งพาใครเลยค่ะ
อืม